ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดสารคามนะครับเดี๋ยวมาดูรถ นี่ฮะ นเรศพล นเรศ <laughs> ทะเลศ พลนะครับ หรือ สีเจริญสีทัวร์ครับ เป็นรถ30นะครับนี่ฮะสองคันนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปจอดในครับ เชิบ เนี่ย คันนี้ก็ เห็นอยู่ทาง Facebook นะครับประกาศขาย ก็เลยลองมาวิ่งมาดูนะครับมันอยู่ไม่ไกลครับ ไปเดี๋ยวไปดูรถกันเลยครับ
ยังเครื่องแดนดีได้เสีย
ครับ นะฮะมาดูคันนี้ครับ เจริญสีทัวร์นะครับ อันนี้ก็สีก็โอเคอยู่นะครับ ฝั่งนี้มีแตกครับ มีแตกหน่อยแต่สีมันไม่จางนะครับสีสดดีครับคันนี้นี่ฮะ ทรงไม่สูงครับ เป็นรถ10ก่อนนะครับตัวนี้สายขอนแก่น กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับนี่ฮะมาดูกระจกครับ นี่ฮะข้างบนจะเป็นส่องแสงครับ เป็นกระจกส่องแสงเป็นมนๆครับเนี่ยผู้ประกอบการก็ วราพรครับ นิสสันครับช่วงล่างนิสสัน เบรกน้ำนะครับไม่ใช่เบรกแห้งนะตัวนี้ เนี่ยเป็นกระทะขอบ20นะครับยางพวกนี้จะใช้เป็นพวก1,100นะครับ1,100อยู่ที่ร้านก็เยอะครับเนี่ย เป็นรถสายทางเก่าโบราณหน่อยนะครับคันนี้ ทำสีมาใหม่ ทำสีใหม่แล้วก็ทำเปลี่ยนป้ายเป็นป้าย30ครับนี่ฮะ สารคาม นี่ฮะ ตู้ก็ยังโอเคนะครับช่วงล่างยังไม่ผุไม่พังนะครับ ตู้ยัง สะอาดสะอ้านดียังไม่ผุครับ ผมส่องดูแล้วนะครับนะฮะ เนี่ยพวกตะเข็บพวกอะไรยังไม่ผุนะครับ นะ สีฝั่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้เปิดได้ครับนะฮะ ก็ ข้างหลังก็สะอาดสะอ้านดีครับ ครับผมเดี๋ยวขอเล่มทะเบียน ยางก็ไม่เท่าไหร่ครับพอได้ครับพอวิ่งได้อยู่ นะ ฮะ รถใช้งานประจำครับ สีเริ่มผุๆแล้วเริ่มจะแตกแล้ว <laughs> ข้างหน้าจะใช้เป็นยาง225นะครับ
นี่แหละ เอาไปเบิ่งเฟซเราอยู่
11R นี่ฮะ
เรามาแต่จริงๆพอดี
มา ดูภายในครับเป็นเครื่อง PE ครับ ตัวนี้ PE ยังไม่เป็นเทอร์โบครับ ในหน้าเล่มว่า275แรงนะ
พัดลมใช้ได้ทุกตัว
นี่ฮะ <laughs> เบาะ32รถสายทางเก่า เบาะก็ พอได้ครับ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บางอันก็ขาดแล้วครับ กว้างดีเลยครับข้างใน โล่งมากเลยอะ พื้นไม้ก็ยังสะอาดครับ ไม้หน้าแปดเลย แต่เบาะก็ไม่ค่อยสวยบางตัวไม่ค่อยสวยแล้วเริ่มขาดหมดแล้ว เนี่ยกว้างดีครับเบาะ32เลยตู้จะกว้างครับ นี่ฮะ ถ้า32ก็อยู่ประมาณเกือบ50ที่นั่งนะครับ12 เมตรนะตัวนี้ ทำ ตู้นี่ทำร้านกาแฟร้านอาหารได้ สบายเลยแต่มัน12 เมตร <laughs> เนี่ยข้างบนสเตนเลสโล่งๆเลยครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับผม ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยแต่ผมเปิดดูแล้วเมื่อกี้นี้ ทีวีหาย โอ้ ว่าแตกแล้ว ปอกแป๊กตัวไหนครับ ดึงทุกตัวแล้วครับตัวไหนติดก็ตัวนั้นแหละ นี่ไง รถใช้งานทุกวันนะครับ เนี่ยเดินเบาครับเดินเบาเครื่องมันอยากสั่นหน่อยครับเพราะว่า เครื่องมันเพิ่งสตาร์ทนะครับ ลองเร่งดูครับ ตะเปิดเร่งไงบ้างนะครับเปิดเหยียบคันเร่งนะ
เรื่องไหนแล้วเนี่ยเครื่องมันเบา
ครับผมเร่งเลย เครื่องดีครับ เครื่องไม่มีอะไรเลย แต่เกียร์นี่ผม มาให้ดูครับมันเป็นเกียร์ใหญ่เลยครับตัวนี้นะ เกียร์ลูกนี้ไม่เคยเห็นสักทีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ครับ ตะแคงหน้า เนี่ยเกียร์ว่าเริ่มเลย จอยว่าเริ่มเลย มองไม่เห็นครับ เป็นคัสซีเบนซ์นะครับคัสซีเบนซ์ เลขต่อขนส่ง ต่อขนส่งมันจะมี ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นเลขต่อขนส่งนะครับไม่ใช่ เป็นเบนซ์ห้างนะครับ นะฮะมันจะเป็นมีสมมติว่ามันเป็น หมายเลขมันจะ10แล้วก็ขีดอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันจะมีเลขประมาณ 5-6 ตัวเลขไม่เยอะแต่ถ้าเบนซ์คัสซีห้างแท้มันจะเบนซ์เนี่ยโอ้โห หมายเลขเป็น10กว่าตัวครับ นะฮะ ทรงก็โอเคอยู่นะครับ แต่ไม่สูงครับไม่สูงแต่ ความสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูสีพวกนี้ก็พอดูได้ครับ สีนะครับ ข้างในก็ยังไม่ชำรุดเท่าไหร่ครับตู้พวกอะไร นะเครื่อง เกียร์บักใหญ่เลย เบรกน้ำนะครับเบรกน้ำหน้าหลังเลย ทะเบียนขาด ปีหนึ่งครับนะฮะขาดธันวานะครับขาดปีหนึ่งธันวา2563ครับ ขาดแล้ว แต่ GPS เนี่ยติดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับเสียงมีเสียง GPS ไหม ผมเปิดสวิตช์เมื่อกี้นี่ไม่ได้ยินเสียงนะ ไม่ได้ยินเสียง GPS นะครับ เนี่ย นี่โหตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะ รถบัสทำเบาะสูงๆเนี่ย สุดยอดเลย ผมเห็นมีแต่เตี้ยๆชันเข่าเลย คันนี้สูง ขึ้นยากหน่อย เนี่ยสูงเลย สูง โอ้พวงมาลัยเบาดีครับ เบา ไดชาร์จนะครับ ตัวนี้ปั๊มลมครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวรอเจ้าของนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมาคุยราคากันครับ นะฮะก็จบนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะกลับก่อนนะครับมาคนเดียวครับเมื่อเช้านี้พอดี ช่างโฟไม่ว่างนะครับก็เลยมาคนเดียวนะครับไม่ไกลนะครับอยู่เส้น แถวเชียงยืนนะครับสารคามเชียงยืนนะครับไม่ไกลไม่ไกลผมก็เลยวิ่งมาก่อนโอ้ เป็นตาห้างแต่เสียงรถไหม ไป เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมา ขับเอาครับเดี๋ยวมาดูตอนขากลับนะครับเดี๋ยวเรามาขับขากลับ ไปใครหาไปทำร้านอาหารทำร้านกาแฟนะครับรถนะ ตู้กว้างๆเลยครับเข้าไป ไม่อึดอัดนะครับตู้เบาะ32เลย เนี่ยลองมาดูได้ครับรถใช้งานได้ครับใช้งานทุกวันนะครับ พอดีป๋าแก อายุเยอะแล้วครับ70กว่าแล้วครับ นี่ฮะคันนี้ ทรงโบราณอยู่นะครับคันนี้พอได้พอได้ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ ใครที่ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม คอยติดตามชมว่าเราจะไปซื้อรถที่ไหน มีอะไรอัปเดตคืบหน้าบ้างนะครับ กับ ทางร้านเรานะครับผมไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ